เอ็มเจอดราม่าบูลลี่ ลั่นเผ่าพันธุ์เราหน้าตาทุเรศขนาดนั้น ไอ้ผู้ใหญ่ใจร้ายเมียหม่ำก็ฟาดเดือด หน้าตาทุเรศขนาดนั้น เจอดราม่าบูลลี่ลามปามถึงลูก จนเกินจะทน เอ็มบุษราคำลูกสาวหม่ำจกมก ล่าสุดวันที่ 13 มิถุนายน 66 ออกมาโพสต์ลั่นกลางโซเชียลว่า บางทีก็รู้สึกแย่กับคำพูดคนนะ ดีนะที่ลูกได้พ่อ ถ้าได้แม่มานี่แย่เลย คือเผ่าพันธุ์ของเรา มันแย่มากมาย หน้าตาทุเรศทุรังขนาดนั้นเลยหรือไง ขอเถียงเลยว่าไม่มีลูกคนไหนที่ได้มาจากพ่อแม่ 100% หรือแม่ 100% ลูกคือส่วนผสมที่ลงตัวของพ่อกับแม่ และลูกของเอ็มก็มีความน่ารักในแบบฉบับของเขา ที่ละม้ายคล้ายกับเอ็มอยู่ไม่น้อย ด้านมดเอ็นดูภรรยาหม่ำจกมกผู้เป็นแม่ ก็เข้ามาคอมเมนต์ฟาดเดือดแรงด้วยเช่นกันว่า คนไม่เคยมีครอบครัวขาดความอบอุ่น ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสมเพช ใครๆก็ไม่ต้องการ ใครๆก็ไม่เอา เลยมาอิจฉาครอบครัวคนอื่น หนอนหนูจริงๆ อย่าสนใจหนอนหนู ขณะที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเอ็มและครอบครัวรัวๆ